สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง ที เค Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกม Cabal Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีของการหาเงินนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปลง dungeon นะครับ ไม่ต้องไปตี monster ให้วุ่นวายนะครับ แต่ว่าจะมีวิธีการหายังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปนะครับ เรามาดูกิจกรรมดีๆนะครับ ที่จะมาบอกต่อกันก่อนนะครับ ในส่วนของเกม Cabal Mobile ซึ่งในเดือนนี้นะครับ มีนาคม สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ก็มีกิจกรรมที่ชื่อว่า Must Box นะครับ กิจกรรมนี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่จะให้เรารวบรวมนะครับ ตัวหนังสือหรือว่าตัวอักษรนะครับคำว่า เอ็ม เอ อาร์ สองศูนย์สองสอง บี โอ เอ็กซ์ นะครับ เพื่อไปแลกกล่องนะครับ เพื่อลุ้นไอเทม rare นั่นเอง ซึ่งไอเทมที่มีโอกาสได้รับนะครับ ก็จะมีทั้งชุด costume ที่สามารถขายได้นะครับ ถือว่าดีมากๆ แล้วก็ในส่วนของทหารรับจ้างนะครับ รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ส่วนอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ใครสนใจก็สามารถสะสมตัวอักษรแล้วไปแลกรางวัลกิจกรรมนี้กันได้เลยนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสอง จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบสอง เท่านั้นนะครับ เอาละครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าการที่จะหาเงินนะครับ โดยที่ไม่ต้องลง dungeon นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เผื่อว่าบางคนนะครับขี้เกียจลง dungeon นะครับ ไม่มีเวลาในการลงสำหรับการหาเงินในวิธีนี้นะครับ ก็คือจะต้องใช้ตลาดนั่นเองนะครับ ในการที่จะหาเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในตลาดกันก่อนนะครับ ซึ่งการหาเงินในตลาดนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่จะทำแบบนี้จะต้องมีเงินนะครับ เพราะว่าเราจะซื้อไอเทมนะครับ ในราคาถูก เดี๋ยวผมจะบอกด้วยว่าไอเทมอะไรที่น่าสนใจที่เราจะหยิบมาซื้อถูกแล้วก็ไปขายแพงนะครับ ซึ่งโดยหลักๆนะครับไอเทมที่ขายง่ายของในเกมนี้นะครับ ก็จะมีนะครับ ก็คือเจ้าตัวอัปเกรดนะครับ ตัวนี้จะขายง่ายมากๆนะครับสำหรับพวกอัปเกรด core นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ช่างนะครับ ระดับต่ำนะครับ มันก็จะมีระดับต่ำระดับกลาง ระดับสูง แล้วก็ระดับสูงสุด พวกนี้จะขายง่ายมากๆนะครับ แล้วก็อีกตัวนะครับก็คือนะครับ for core นะครับ ซึ่ง for core นะครับก็จะมีแบ่งระดับเหมือนกันนะครับ เป็นระดับต่ำระดับกลาง ระดับสูง แล้วก็ระดับสูงสุดนะครับ พวกนี้เราจะสามารถขายได้หมดนะครับ ซึ่งวิธีการหาเงินแบบนี้นะครับ ถามว่าถ้าเกิดเราไปลง dungeon นะครับอ่ะผมจะยกตัวอย่างนะครับ ในส่วนของอัปเกรด core แล้วกันนะครับ สมมุติว่าเป็นอัปเกรด core นะครับ เราไปหาใน dungeon นะครับ แล้วเราได้มาเรามาวางขายอ่ะผมขอยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับอ่ะอย่างเช่นนะครับ ผมจะขายเจ้าตัวนี้นะครับอัปเกรด core high นะครับ ก็คือเป็นอัปเกรดระดับสูงนั่นเองนะครับ ผมก็จะกดลงทะเบียนไปนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมีราคาขั้นต่ำนะครับ แล้วก็ราคาเฉลี่ยนะครับ ซึ่งราคาตรงนี้ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นราคา ที่มีการวางขายนะครับ เป็นราคาต่ำสุดก็คือ สี่แสนสี่หมื่น นะครับ ราคาเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น เหมือนกัน แต่ว่าบางทีนะครับ ราคาเฉลี่ยอาจจะสูงหรือต่ำกว่านี้ก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าในที่ผ่านมานะครับ มีจำนวนการวางขายนะครับ ในราคาปริมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับ แต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดเราจะหาเงินกับเกมนี้นะครับ สมมุติว่าเรารู้แล้วนะครับ อัปเกรดคอไฮเนี่ยราคา สี่แสนสี่หมื่น เราไปดูในที่เขาขายจริงๆนะครับ ว่าเขาขายเท่าไหร่นะครับ เราก็เลือกที่อัปเกรดคอนะครับ แล้วก็เลือกที่ไฮนะครับ เป็นเจ้าตัวอัปเกรดคอสีแดงนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นเพชรนะครับ เราไปเลือกเป็นนะครับ ราคาเงินนะครับ ผมจะเลือกเป็นราคาเงินระดับต่ำ ก็กดเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นราคาระดับต่ำนะครับ ก็คือ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง นะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับ การที่เราจะหาเงินกับวิธีนี้ก็คือนะครับ ในราคาส่วนนี้นะครับ มันจะมีขึ้นมีลงนะครับ บางทีนะครับ เจ้าอัปเกรดคอไฮตัวเนี้ย มันจะไปอยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่น นะครับ ก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับ การที่เราจะทำก็คือเราไปซื้อในช่วงที่ราคามันต่ำนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไปซื้อในราคาที่ต่ำนะครับ พอจังหวะที่มันราคาสูงนะครับ เราก็จะได้ในราคาได้ได้จำนวนเงินนะครับ เป็นส่วนต่างที่เราได้นั่นเอง แต่ว่าข้อแม้ก็คือเราจะต้องมีเงินนะครับ ในการที่จะไปซื้อไอเทมพวกนี้ตุนไว้ เพราะว่าไอเทมพวกนี้นะครับ เป็นไอเทมที่สามารถขายได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูระดับสูงสุดกันบ้างนะครับ นี่นะครับ เก้าแสนแปดหมื่น นะครับ ปกตินะครับที่ผมเคยเห็นต่ำสุดนะครับ อยู่ที่ เจ็ดแสน ก็มีนะครับ บางช่วงก็มาอยู่ที่ เจ็ดแสน นะครับ บางช่วงก็อยู่ที่ แปดแสน นะครับ ก็คือถ้าเกิดมันอยู่ช่วงที่ เจ็ดแสน เนี่ย เรารู้แล้วว่าเจ้าหินอัปเกรดตัวเนี้ยมันสามารถขยับได้มาถึงจนถึง เก้าแสนแปดหมื่น จนถึงเกือบ หนึ่ง เอ็ม เนี่ยนะครับ พอถ้าเกิดช่วงหนึ่งจังหวะที่มันลงนะครับ มันอยู่ที่ เจ็ดแสน เราก็รีบซื้อไว้นะครับ แต่ว่าเราไม่ขายนะครับ เก็บไว้เก็บไว้นะครับ พอมันมาอยู่ถึง เก้าแสนแปดหมื่น อ่ะผมตีเป็น หนึ่ง เอ็ม ก็แล้วกันนะครับ เราซื้อ เจ็ดแสน เรามาขายตอน หนึ่ง เอ็ม เราก็จะได้กำไรอยู่ สาม สามแสน นะครับ ก็คือ สามร้อย เค นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างไอเทมตัวอื่นนะครับ อ่ะดูระดับต่ำบ้างนะครับ ระดับต่ำเนี่ย โดยปกตินะครับ จะขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น ถึง สามแสน นะครับ ตรงนี้ก็จะขายอยู่ที่ สอง เอ่อ สามแสนหก ซึ่งถ้าเกิดเรานะครับ ไปซื้อไอเทมตัวเนี้ยมาตุนไว้นะครับ ตอนที่ราคา สามแสน แล้วเรามาขายต่อตอนเนี้ยที่ราคามันขึ้นอยู่ที่ สามแสนหก เนี่ย เราก็จะได้กำไรอยู่ที่กำไรเม็ดละนะครับ หกหมื่น กว่าบาทนั่นเอง หกหมื่น กว่าเหรียญเงินในเกมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีของการหาเงิน ถ้าถามว่าในส่วนของไอเทมนะครับ ที่เราจะมาเก็งกำไรแบบนี้มันมีแค่หินอัปเกรดอย่างเดียวไหมนะครับ ในส่วนของ for core ก็ทำได้นะครับ ก็จะมีอัปเกรด core นะครับ เมื่อกี้อัปเกรด core แล้วก็จะเป็นส่วนของ for core นะครับ อ่ะ for core นะครับ ในส่วนของ ในส่วนของ For Core ก็เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็จะสามารถขายได้เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกับก็เหมือนกันกับ อัปเกรด core เลยนะครับ เพราะว่าในส่วนนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเก็งกำไรได้นะครับสำหรับพวกหินอัปเกรดพวกนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับสำหรับอัปเกรด core เนี่ย อัปเกรด core ก็คือตัวด้านบนนะครับ อัปเกรด core ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้ในการตีบวกพวกอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะครับ หรือว่าชุดนะครับสำหรับเจ้า For Core เนี่ยจะใช้นะครับในการที่จะไปเพิ่มนะครับ พวก เรียกว่า option นะครับ ผมหาให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมขอหาให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ พวกพวกนี้นะครับ ในการที่เราจะเอาพวกใบ option เนี่ยไปใส่ให้กับพวกอุปกรณ์สวมใส่หรือว่าพวกชุดพวกอาวุธนะครับ ที่เป็น เรียกว่าเป็นรูหนึ่งรูสองรูพวกนี้นะครับ จะใช้พวกนี้ไปเพิ่มคุณสมบัติให้ ซึ่งจะต้องใช้พวก For Core นะครับ ในการที่จะเพิ่มโอกาสในการที่จะสวมใส่ได้สำเร็จนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไอเทมที่เรียกได้ว่าจำเป็นนะครับ แล้วก็มีการซื้อขายกันอยู่ตลอดเวลาไอเทมพวกนี้ก็เลยขายง่าย ถ้าเกิดเรานะครับมาจับไอเทมพวกนี้ไปขายนะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถหาเงินได้เร็วขึ้นนะครับ ในส่วนไอเทมตัวต่อไปนะครับ ที่สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ที่ผมมองว่าทำได้ง่ายนะครับ ก็คือเจ้าตัวบัตรเข้า dungeon นั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าบัตรเข้า dungeon เนี่ย มันจะมีการราคาขยับขึ้นลงตลอด แล้วก็มีการซื้อขายกันได้ง่ายนะครับ อย่างเช่นเจ้า dungeon ตัวนี้ครับ Runa Station เนี่ยเป็นดันบัตร dungeon เจ็ดสิบนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับราคานะครับของมันจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ แล้วก็ สองแสน นะครับ ในช่วงที่ผ่านมา อย่างตอนนี้มันราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ เราซื้อไว้นะครับ แล้วนะครับเราเก็บไว้ไปขายในช่วงที่มันราคา สองแสน เราก็จะได้กำไรนะครับ ใบละ ห้าหมื่น นั่นเอง นั่นแสดงว่าวิธีนี้ก็จะเป็นการหาเงินได้ง่าย เพราะว่ายังไงก็มีคนซื้อเข้าอยู่แล้วนะครับสำหรับใบเข้า dungeon นะครับ แต่ว่าการทำแบบนี้จะต้องใช้เวลาสักหน่อยต้องรอช่วงเวลาตลาดขึ้นนะครับ หรือว่าตลาดลงเนี่ยในการซื้อไอเทมแล้วก็ขายไอเทมนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากลงดันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากลงดันเนี่ยอันนั้นมันได้กำไรอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกถูกอย่างเช่น ดันเจ็ดสิบนะครับ บัตร dungeon หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าดันไปนะครับ เราเข้าดันไปแล้วนะครับ เราไปได้เจ้าตัวหินอัปเกรด core นะครับ นี่สมมุตินะครับ ไปได้ไปได้เจ้าหินอัปเกรด core เอาเป็นระดับต่ำเลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ สามแสนหกหมื่น นะครับ บัตร dungeon นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น เราขายตัวนี้ได้ สามแสนหกหมื่น แค่หนึ่งเม็ดเราก็ได้กำไรนะครับ คือถ้าเข้า dungeon เนี่ยได้กำไรอยู่แล้วเพียงแค่ว่ามันจะต้องใช้เวลาในการเล่น แต่ถ้าเกิดใครมีเงินนะครับ แล้วขี้เกียจไปเข้า dungeon ก็ใช้ช่องทางนี้ในการที่จะหาเงินได้เหมือนกันนะครับ บางคนก็เก็งกำไรกับวิธีนี้นะครับ ก็จะสามารถหาเงินได้ แต่ว่าอาจจะต้องดูจังหวะของการขึ้นลงของไอเทมนะครับ แค่นั้นเองนะครับ สำหรับไอเทมแนะนำก็หลักๆ ผมก็แนะนำแค่ สอง ตัวนี้นะครับ ก็คือบัตรเข้า dungeon กับพวกตัวเจ้าอัปเกรด เพราะว่าถ้าเป็นพวกอุปกรณ์สวมใส่นะครับ พวกอาวุธนะครับ พวกอาวุธพวกชุดอะไรต่างๆนะครับ ถามว่าพวกนี้เนี่ย การขายออกจะค่อนข้างยากนะครับ มันใช้เวลาในการที่คือบางครั้งมันต้องรอนานนะครับ กว่าคนจะมาซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไอเทมที่จำเป็นใช้แล้วหมดไปใช้แล้วหมดไปอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะสามารถขายออกได้ง่ายนะครับ แต่จริงๆไอเทมทุกอย่างสามารถ ทำแบบนี้ได้หมดนะครับ อย่างเช่นพวกไอเทมอื่นๆนะครับ ที่เป็น อย่างเช่นพวกรถมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่าไอเทมพวกเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ หรือว่าทหารรับจ้างเนี่ย พวกนี้ก็สามารถทำแบบนี้ได้หมดเหมือนกันนะครับ เพียงแค่ว่ามันอาจจะใช้เวลาในการขายเนี่ยอาจจะต้องรอนานสักหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเร็วสุดๆเนี่ยผมแนะนำเลยว่าหินอัปเกรดนะครับ อัปเกรดคอ for core แล้วก็บัตรเข้า dungeon จะสามารถทำวิธีนี้ได้ง่ายสุดๆเลยครับ ก็นะครับถ้าเกิดใครนะครับอยากเล่นเกม Cabal Mobile นะครับก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์โหลดผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็แนะนำของวิธีการของการหาเงินแบบไม่ต้องเข้าดันนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาตีมอนประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีอะไรดี ผมจะเอามาฝากอีกแล้วกัน โอเคครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ